ได้มาแล้วจ้า สั่งมาแล้ว ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่ามันสมบูรณ์แบบบ่พี่น้อง อะไหล่เครื่องปั่น เพราะว่าอันเก่าอะมันพังค่ะทุกคน พอดีก็เลยสั่งมาสำรองค่ะ สั่งมาสำรองไว้ ใช่ อันก่อนน่ะ อันเนี้ยก็ซื้อแล้วเด้ ซื้อแล้วค่ะทุกคน ซื้อเครื่องปั่นมาแล้ว ซื้อเครื่องปั่นอันใหม่มาแล้ว แต่มีคำว่าแต่ เพราะหยัง เพราะว่าไอ้โถปั่นมันบางมาก กลัวว่ามันจะใช้งานได้บ่นาน ก็เลยไปสั่งในแอปนะคะ เพื่อที่จะเอาโถปั่นอันเก่า เครื่องเก่าของ Sharp อะค่ะ มาใช้คือเก่า เป็นโถปั่นของ Sharp รุ่นอิหยังอะ อิหยังวะ จำชื่อบ่ได้ อันรุ่นเก่าอะ ที่เคยใช้นะ เอามา อันนี้คือสั่งมาใหม่ สั่งเฉพาะโถ แล้วก็พร้อมใบมีดมันซี้นะ เนี่ย พร้อมเซ็ตมันเลย ในราคา 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทพี่น้อง อันนี้ของ Sharp กรุงไทยการไฟฟ้า ถ้าเป็นของแท้มันจะเป็นยี่ห้อนี้ กรุงไทยการไฟฟ้าของ Sharp อันนี้คือของแท้ 100% ค่ะทุกคน เราต้องสั่งรุ่นของมันในบริษัทของเขาเด้อค่ะพี่น้อง มันจั่งค่อยสิได้ของแท้ เดี๋ยวเราก็สิมาแกะเบิ่งก่อนว่ามันหนาคือเก่าบ่ อันเก่าเอามาให้แม่ก่อนบักคำแพง มันเป็นอันเก่าน่ะมันแตก มันร้าว แล้วก็ลูกปืนมันแตก หนูแหม่มก็เลยจำเป็นต้องสั่งใหม่ อันนี้อันเก่ามัน ใช้งานมาได้ประมาณ
1,000 ปี
4 ปี นี่อันเก่า โถก็ยังดีอยู่ แต่ว่ามันร้าวตรงนี้ แล้วก็ลูกปืนตรงนี้มันแตกค่ะทุกคน หมุนจั่งใดก็หมุนบ่ออก เนี่ย หมุนจั่งใดก็หมุนบ่ออก เสียดาย เสียดายใบมีดมันอยู่ มันทน แล้วก็ตัวนี้ก็หนาค่ะทุกคน หนามาก แต่ว่าหนูแหม่มจะเอา พยายามที่จะเอาออกนะ สิหมุนเอาตัวนี้มันออก แต่มันหมุนออกบ่ได้ ก็เลยงัดไปงัดมามันเลยร้าวกว่าเก่า จำเป็นก็ต้องซื้อใหม่ แต่ว่าเครื่องปั่นอันใหม่ก็ซื้อแล้วเดะ แต่มันบาง ย้านมันอยู่บ่โดน โชคดีแน่ที่แบบว่า ได้ 09 ได้ 09 ก็เลยสั่งอันนี้มาสต็อกไว้เลยดีกว่า ได้นำ 09 จั่งค่อยได้มีโอกาส ได้นำ 09 นั่นแหละ จั่งค่อยได้มีโอกาสได้สั่งใหม่ เผื่อว่าอันนี้มันแตกมันร้าว เราก็สิได้ใช้อันนี้ของเราเลยจั่งซี้นะ ว้าว ของใหม่มันก็ใสปิ๊งอย่างนี้นี่เองทุกคน ได้มาครบเซต หนักพร้อม อันนี้ของแท้นะคะทุกคน ความจุอยู่ที่ 2,000 ก็คือ 2,000 มิลลิลิตร ก็คือ 2 ลิตร 2 ลิตร ได้ 2 ลิตร นี่ค่ะ ใหม่เอี่ยมอ่อง ได้ครบเซตเลย ได้โตล็อก ได้โตล็อกใบมีดก็ได้ ลูกปืนครบเซตนะคะ แล้วก็จะมีใบมีดอยู่ด้านใน มาครบเซต อยู่ที่ราคา เฉพาะอันนี้นะ บ่ได้มีตัวปั่นนะ อันนี้คือเฉพาะอะไหล่มันซื่อๆ นี่ 1,000 ตอนหนูแหม่มซื้อมันเซลล์เนาะ ตอนที่ซื้อก็คือได้ในราคาที่ 1,086 บาท เฉพาะแค่นี้เด้นี่ อันนี้คือของแท้นะคะ ไม่ใช่ของเลียนแบบนะ บ่แม่นของเลียนแบบ ถ้าเป็นของแท้มันจะมีใบกำกับมาให้แบบนี้เลย ตราบริษัทของเขามาให้แบบนี้โดยตรง ถ้าหากเป็นของชาร์ปแท้มันก็จะมีแบบนี้ โลโก้ของมัน มีตราสัญลักษณ์ มีอิหยังให้แบบนี้ รุ่น ยี่ห้อ ขนาดอิหยังซี้ แบบ เขาเรียกอะไรอะ อิหยังของเขานี่แหละ โลโก้ แล้วก็รหัสของเขาจั่งซี้นะ เขาจะมีมาให้ แต่ถ้าแม่นเราซื้อแบบของเลียนแบบอะ เนี่ย มันจะบ่หนาคือแบบนี้ มันจะบาง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการที่แบบว่ามันบ่ทนทานก็สิมี นี่ค่ะ ถ้าแม่นอันเก่าเราลูกปืนบ่แตก เราก็ยังสามารถใช้ได้ต่อเดะ แต่ว่าพอเวลาปั่นไปปั่นไปแล้วมันรู้สึกว่ามันดังแครกแครกแครก ย้านมันช็อต ย้านมันเฮ็ดให้เครื่องมันพังจั่งซี้ ก็เลยว่า โอ๊ย เราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ แล้วอีกสำคัญคือมันใช้งานหนักมาก ใช้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดค่ะทุกคน ปั่นไอ้ถั่วเหลืองเนาะ ปั่นถั่วเหลืองเพื่อสิแบบละเอียด เพื่อสิได้มาเป็นน้ำนมอะ มันต้องใช้เวลาในการปั่น การบด แล้วก็ทำให้มันสมูท เพื่อที่จะให้มันได้เนื้อของเต้าหู้ด้วยนะ บ่ใช่เอาแต่น้ำ เอาเนื้อมันนำ เอาเนื้อมันมาต้มให้มันแบบได้กินทั้งเนื้อทั้งน้ำจั่งซี้ มันจะได้โปรตีนที่สูงจั่งซี้นะคะ ก็เลยต้องปั่นให้มันละเอียดสุดๆ ไปเลย มันก็เลยทำงานหนักค่ะทุกคน ก็คุ้มแล้วล่ะที่มันต้องเสียต้องพังไป เราก็เลย สวรรค์ยังมีตา ยังมอบโชคให้เรา พอเราได้มาซื้อเครื่องใหม่ มาเป็นทุนสำรองจั่งซี้นะ ก็ดีใจ ดีใจที่แบบว่าได้มาแล้วเราซื้อของที่มีประโยชน์ เราบ่ได้เอาไปซื้อของที่มันบ่มีประโยชน์ซี้ค่ะ ได้มาแล้วถูกใจมาก ใสวิ้งเลยค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณตัวเองที่แข็งแรง แล้วก็ยังสามารถหาเงินได้อยู่ <laughs> แล้วก็ขอบคุณโชคจากเทวดาสวรรค์เทิงฟ้า เพิ่นมอบโชคให้ช่วงปีใหม่พอดี ก็เลยได้รับไปนิดนึง ได้แค่บ่จักบาทหรอก แต่ว่าก็เอามาซื้อของที่มันกะว่ามันสิต่อยอดให้เฮาได้จั่งซี้นะ ของที่มันสิต่อยอดให้เฮาได้ก็เลยลงทุนซื้อไป ก็ได้อยู่ค่ะทุกคน นี่ แค่นี้ล่ะ มาบอกว่าได้รับเรียบร้อยแล้ว ชื่นใจมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้กะเอาอะไหล่เครื่องปั่นมาโชว์ โถปั่น พร้อมใบมีดของชาร์ป รุ่นหยัง ลืมบอกว่ารุ่นหยัง อะไร อิหยังวะ เดี๋ยวนะ EMC 15 นั่นแหละ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ แต่นี่มันบอกแค่รหัส มันบ่ได้บอกว่ารุ่นใด รุ่นใด แต่ว่ามันก็สิมีอยู่ในนี้แหละ แต่ในกล่องมันมีบอกอยู่ แต่หนูก็จำบ่ได้ อิหยัง 15 15 แหละ EMC หรืออิหยังนี่แหละ EMC EMC 15 บ๊ายบายค่ะทุกคน ได้แล้ว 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 ขอบคุณที่มอบโชคให้ในปีใหม่ ถูกใจแฮง